ท่านมีลูกสาว ผู้มีโลกาพลังชีวิตไร้ขีดจำกัด
แล้วปกติมีคนมาดูไหมเขาฉายเขาตั้งใจฉายให้ใครดูครับปกติแล้วอะ เออ เออ อ๋อเหรอพี่อย่าบอกนะว่ามีคนนั่งอยู่ พี่พรชัยทำหนังมากี่ปีแล้ว
ประมาณ20 ปีเลยครับ
สมัยก่อนทำยังไงเล่าให้ผมฟังหน่อย
สมัยก่อนเป็นระบบฟิล์มครับเป็นระบบฟิล์มเขาก็ใช้ฟิล์มเขาก็เซาหนังตอนนั้นก็จะมี เป็นสายหนังเป็นกากหนังครับเป็นกากหนังเป็นฟิล์มสาย15
กากหนังกากหนังคือยังไง
กากหนังคือหนังที่มันออกจากโรงแล้วนะครับ
เสน่ห์ของหนังกลางแปลงคืออะไรพี่
ที่เขาฉายหนังเขาเบิ่งในโทรทัศน์ กับอยู่หนังกลางแปลงนี่มันจะต่างกัน เพราะว่าภาพบรรยากาศมันแต่สิ่งแวดล้อมแล้วก็อรรถรสในการเบิ่งระบบเสียง จอขนาดของจอขนาดของเสียง แล้วก็มีหมู่มานั่งหลายๆคนมันเป็นบรรยากาศดีครับ
มันมีเส้นทางยังไงจากหนังที่พี่ทำสมัยก่อนมันมาสู่หนังสายมูได้อะ
เขาก็บ่ฮู้กันว่าผู้ใดไปแต่ว่าเพิ่นบนแล้วเพิ่นได้ไหมครับเพิ่นมาบนว่าเอาหนังเสียเอาหนังมาฉายจังซี่นะครับลางคนก็บนเกี่ยวกับ การงานอาชีพ ลางคนก็บนเกี่ยวกับขอลูกก็ได้ครับขอลูกก็ได้บนเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล เกี่ยวกับให้อยู่ดีสุขภาพอยู่ดีไม่แห้งจังซี่นะครับ เกี่ยวกับบนเกี่ยวกับเลื่อนขั้นครูหรือว่าสอบ เกี่ยวกับสอบครู สอบตำรวจนะครับพยาบาลหมู่นี้ ก็คือสำเร็จทุกอย่างนะครับบางคนกับบนเกี่ยวกับหวยก็มี
<laughs>
ไอ้ ลอตเตอรี่นะของผมก็ใช้เรื่อย
ครับ
รางวัลที่หนึ่งครับ
อ๋อ โอ้เหรอ
ครับใช้เรื่อยอยู่
โอ้เห็นบอกว่า ถ้าหน้านี้เป็นหน้าย้ายครู
ครับผม
ก็สิแบบ
ครับช่วงนี้จะเป็นเกี่ยวกับบรรจุครูครับ
บรรจุครู
ครับเกี่ยวกับเลื่อนขั้น เงินเดือนเนี่ยประมาณนี้นะ
อ๋อครับ
ครับอันนี้ก็จะหลายจออยู่ช่วงนี้ต่อกันมือละ2จอ3จอประมาณนี้นะ
บางวันกี่จอพร้อมกันพี่
3จอ5จอก็มีครับแล้วมือ
โอ้
ครับผม
บางวัน5จอพร้อมกัน
ครับผม
โอ้โห
5จอก็มี
บอกได้ไหมว่ามันก็เป็นเรื่องแก้บนเยอะกว่า
จังเดือนนี้ของผมถ้าเป็นกลางแปลงเลยเนี่ยมีวันที่11มื้อเดียวนอกจากนั้นก็สิเป็นหนังแก้บน
อ๋อหนังแก้บนเยอะ
หนังแก้บนก็สิครับหนังแก้บนจะมีเกือบทุกอาทิตย์นะครับแต่ว่าหนังกลางแปลงมันเริ่มหน่อยครับ หลังจากที่เราฉายมาหลายปีเนาะเฮาบ่ได้ขึ้นป้ายเด้ตะกี้บ่ได้ขึ้นชื่อเจ้าภาพ
อืม
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเวลาฉายหนังนี่ เพิ่นที่เพิ่นมาเบิ่งหนังน่ะ เป็นข้าทาสบริวารหลวงปู่พระธาตุนะที่เพิ่นมาเบิ่งหนังนี่ก็คือเพิ่นสิมาให้พรสำหรับผู้ที่สำเร็จพร้อมหลังจากมื้อนั้นมาก็เลยได้เขียนชื่อตลอดแล้วก็ได้เขียน ชื่อเจ้าภาพมาผู้ใดมาจังซี่นะครับ เป็นมีรายชื่อเป็นเล่มเป็นเล่มมาจังซี่นะครับ แล้วก็เฮาก็ได้เขียนชื่อให้เฮ็ดจังซั่นมาตลอด
บางมือเห็นแบบโอ้ยมีแค่หนังจอหนังกับคนฉาย ผมเดินไปถามพี่เขาบอกว่าโอ้ยคนเมืองเต็มนี่ ก็ว่าอย่างสิ
ครับ
<laughs> คืออย่าง
คือสิ่งที่เราเหลียวบ่เห็นนะครับสิ่งที่เราเหลียวบ่เห็น ช่วง
แสดงว่าพี่บอกว่าทุกวันมีคนดูหนัง
มีคนดูหนังอยู่แล้วครับเพราะว่า ก่อนเราฉายเราต้องหาข้าวหาหยังให้เพิ่นกินนำกันเพราะว่าพระไอ้องค์นั้นล่ะเพิ่นได้บอกไว้เพราะว่า
อืม
เพิ่นบอกให้เลี้ยงเราให้ไก่ตัวเราอาจเป็นหมากเป็นพลูเป็นแนวกิน
ครับ
ครับอันนี้ก็คือต้องหาให้เพิ่นคือกันเพราะว่าเราคิดว่าเพิ่นมี
ครับ ครับ ครับ
เราจั่งค่อยได้ไปฉายอยู่หั่นนะการฉายเราก็คือแม่นเจ้าภาพ มาบอกกล่าวแล้ว ถ้า เพิ่นกลับก่อนเราก็มีการส่งไลน์ส่งหยังให้เราก็คือต้องแก้บนให้สำเร็จนะครับ ถ้าบน2เรื่องก็ต้องใช้จบทั้ง2เรื่องจังซี้นะเพราะว่าเราต้องเฮ็ดให้สำเร็จว่ามันอาจจะเข้าเราจังซี้นะเพราะว่าเพิ่นมาบนไว้แล้วแล้วเราเป็นผู้แก้แหมครับ
อ๋อ ครับ
ครับอันนี้ก็คือต้องใช้ ให้สำเร็จแต่ละงานแต่ละงานไป
ก็ความซื่อสัตย์ของอาชีพเราแหละพูดง่าย
ครับผมครับผม ถ้าสมัยช่วงมันโดนละช่วงประมาณ10กว่าปีก่อนนี่มันจะมีช่วงระบบฟิล์ม เด็กน้อยฉายระบบฟิล์มอยู่นี่ พอดีมื้อนั้นมาหาข้าวบ่ได้หาทางล่าง
ครับ
หาข้าวหาได้กินหาทั้งรถจุดธูปทั้งรถเลย
ครับ
มื้อนั้นแปลก เด็กน้อย3คนเห็นผีเหมือน
ครับ
โทรเข้าบ้านพากันเก่าเข้าบ้านหมดเลย
ครับ
เลยถามว่าเป็นหยังคือพากันเข้าบ้านหนังคือยังฉายอยู่
ครับ
หนังม้วนฟิล์มหมุนอยู่นั่นล่ะ มันเลยว่า พ่อผีหลอกพะนะ ผู้หนึ่งกับพ่ออยู่ทั้งรถเลย เพราะว่าหาเขาอยู่ทั้งรถจุดธูปจุดหยังบอกกล่าวทั้งรถ
เออนั่งอยู่รถเลย
ฉายหนังแทนเลยผู้หนึ่งบ่มีหัวพะนะว่า
โอ้
พากันโตนรถลงมา
ขนลุก
ม่วน ซุ่มอันนี้ซุ่มผมก็เลยเข้าไปเบิ่งเอามันแม่นแท้บ่ก็เลยกลับมาเบิ่งเด็กน้อยบ่กล้าเข้ามารถก็เลยได้ไปอยู่ฉายให้มีเคยมีผู้ถามเนี่ยเพิ่นขี่จักรยานมันสิออกกำลังกายเนาะปั่นปั่นปั่นมาเห็นจอหนังเพิ่นเลยหยุดจึก
เออ อืม ครับ
อ้าวหนังหยังมาฉายอยู่กลางป่าจังซี่
เออครับ
มันมีคนเบิ่งบ่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะพอยามขึ้นมาเพิ่นกลับมาเพิ่นมานอน
ครับ
อยู่กศน.เพิ่นฝันเห็นเป็นยักษ์ไอ้อยู่ฐานพระธาตุนะครับ โดดเข้ามาในความฝันเลย
ครับ
จุดจึ๊บลงมานี่แหละผู้เบิ่งหนังเพิ่นเอาเพิ่นว่า ครับเพิ่นว่านี่ล่ะผู้เบิ่งหนังมานะ
ครับ
บัดนี้ตื่นยามเช้ามาเพิ่นก็เลยนำหาร้านเพื่อสิมาเว้าให้ฟัง
ครับ
ว่ามื้อคืนฝันว่าจั่งซี้
พี่ว่าหนังมันเป็นชีวิตพี่เลยไหม
ถือว่าเป็นจิตวิญญาณเลยเด้ เป็นอาชีพมีกินมีอยู่ซุมื้อนี้ก็ เกิดจากหนังแล้วก็หนังแก้บนนะครับตัวจุดหลักเลยครับผม
ครับอืม
หนังแก้บนเลยเพราะว่าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า ซื้อรถซื้อลาหรือว่าสิเป็นการใช้งวด ค่าเช่าบ้านเช่าห้องจั่งซี้นะครับ
ครับ
ครับอันนี้เกี่ยวกับนี่หมดเลย
พี่อยากให้หนังมันยังอยู่ไปเรื่อย
ครับ ก็ต้องอยู่ไปเรื่อยๆครับเขาก็ยังรักษาอยู่
ๆอ๋อ
ถึงระบบฟิล์มมันสิหมดไปช่วง 6-7 ปีก่อนเขายังเฮ็ดเป็นดิจิตอลขึ้นมาก็ยังสานต่อเป็นหนังกลางแปลงเท่าซุมื้อนี้ครับ
วันนี้แม้ว่าหนังกลางแปลงจะเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมนะครับจากสื่อบันเทิงอันดับหนึ่งของประเทศกลายเป็นหนังกลางแปลงเพื่อการแก้บนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่พาหนังกลางแปลงมาสู่ในวันนี้นะครับ แต่หนังกลางแปลงก็ยังคงอยู่หนังกลางแปลงได้ทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ตั้งแต่การเริ่มต้น ระบบแสงสีเสียง และการจบในเรื่องแบบบริบูรณ์ หนังกลางแปลงก็ได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ สร้างความสุขทางจิตใจให้กับคนผู้ว่าจ้างและผู้คนที่มาชม เบิกทาง The Pilot วันนี้ก็อยากจะให้ผู้ชมนะครับได้รู้ถึงมุมมองหนึ่งของหนังกลางแปลงในอดีตสู่ปัจจุบันที่ยังคงเดินทางอยู่หวังว่าหนังกลางแปลงหนังแก้บนเรื่องนี้จะเป็นจุดเล็กๆนะครับที่จะให้ผู้คนได้รู้จักมุมมองหนึ่งของหนังกลางแปลงที่ยังคงเหลืออยู่ในประเทศเรา